สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะ อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระถางค่ะ ดอกดกขนาดนี้นะคะ เต็มต้นเลยใครปลูกแล้วเนี่ยดอกไม่ออกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูสูตรดีๆ ที่เราจะมาบอกกันค่ะ เพราะว่าเราใช้สูตรนี้นะคะ ลองลองเอามารดแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะ ดอกมาตรึมแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตุมๆอยู่นะคะนี่ เต็มเลย นอกจากส้มจี๊ดแล้วนะคะรดอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน อย่างถ้าเราต้องการให้ไม้ดอกอะไรก็ได้ที่เราอยากให้เขาออกดอกนะคะ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เป็นทองอุไรมิกกี้เมาส์ค่ะ ก็คือเราก็ใช้สูตรนี้แหละลดไปนะคะ ออกดอกตรึมเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรดีๆ ที่เราจะมาบอกวันนี้กันค่ะ และที่เราใช้ประจำนะคะก็คือนี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ หลังจากที่เราซาวข้าวแล้วเราจะเอามาใช้ทันทีเลยค่ะ และตัวนี้นะคะตัวช่วยสำคัญเลยคือผงชูรสค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในการเร่งดอกนะคะ น้ำซาวข้าวเราเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 ลิตรนะคะ เราใส่ผงชูรสลงไปเนี่ย1ช้อนชาแบบนี้ค่ะ คนๆให้ละลายนะคะ ในน้ำซาวข้าวเนี่ยมันจะมีสารอาหารอยู่มากมายเลยนะคะ และผงชูรสเนี่ยก็ยังช่วยเร่งดอกด้วยค่ะ และอีกตัวช่วยนะคะที่เราใส่ลงไปก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่มีวิตามิน B ตัวนี้เราก็จะใส่ไป1ฝาค่ะ นี้เนี่ยก็คือจะช่วยให้รากเขาเดินดีนะคะ เราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตัวน้ำซาวข้าวนะคะท่านผู้ชมถ้าซาวเสร็จแล้วเนี่ยเอามาใช้เลยนะคะ อย่าเก็บไว้นานค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเนี่ยน้ำซาวข้าวจะบูดนะคะ แล้วเป็นกรดทำให้ดินที่เราลดลงไปเนี่ยมีสภาพความเป็นกรดนะคะ เพราะฉะนั้นเอามาใช้เลยค่ะ สำหรับการลดนะคะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นกระถางส้มจี๊ดนะคะ เวลาเราปลูกส้มจี๊ดกระถางเราเนี่ยต้องมีความใหญ่นิดนึงนะคะ จะเห็นว่านี่ค่ะ แตกกิ่งก้านแตกยอดเต็มเลยนะคะสำหรับการลดเราไม่ต้องลดถึงขนาดแบบว่าล้นไปไหนต่อไหนนะคะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวที่เราเอามาเนี่ยก็คือเราลดแค่พอชุ่ม เนี่ยค่ะ ต้นหนึ่งก็คือเราลดประมาณนี้ค่ะ ดูเอานะคะว่าดินเนี่ยดูดซับความชื้น ดูดซับน้ำไปขนาดไหนค่ะ ไม่ต้องว่าลดจนล้นจนน้ำไหลไปไหนต่อไหนนะคะ เราก็เสียดายปุ๋ยนะคะ แบบน้ำปุ๋ยมันก็ ล้นไหลไปไหนต่อไหนหมด เอาแค่ว่าแค่น้ำพอไหลลงใต้ก้นกระถางนิดนึง แค่นั้นก็ประมาณต้นละ1แก้วก็พอค่ะ หลังจากที่เราบำรุงแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มออกดอกค่ะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ และที่เห็นอยู่เนี่ยพอเขาออกดอกแตกยอดนะคะ ก็มีพวกหนอนมาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกหนอนผีเสื้อค่ะ ถ้าเราเห็นเนี่ยก็จับเด็ดใบนะคะ ที่มีหนอนเกาะอยู่เนี่ยทิ้งไปเลย หรือว่าถ้าท่านผู้ชมจับหนอนได้นะคะ ก็ดึงหนอนทิ้งไปเลยค่ะ วิธีแก้ง่ายๆเบื้องต้นนะคะ เพราะเราจะเห็นได้ชัดสำหรับพวกหนอนผีเสื้อค่ะ อันนี้ก็ดอกเต็มต้นเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้กับไม้ดอกทุกชนิดเลยค่ะ อย่างมะลิก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกไม้ดอกต่างๆ ที่เราต้องการให้ออกดอก เราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าช่วงฝนตกนะคะ ก็อาจจะใช้แค่ตัวเป็นผงชูรสอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีไม้ดอกไว้ชมตลอดปี สวัสดีค่ะ